นโยบายแรกก็คือต้องแจกครีมกันแดดให้แมวดำทั่วประเทศฮะผมจะได้หน้าไม่ดำฮะ
โอ้เนี่ยครับ
ครับผม
เอ๊ะเอาอยู่ศาลไหนกันแล้วเนี่ย
โอ้ยอยู่ศาลอะไรฮะไม่ใช่ฮะ
ประจำศาลไหนแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้อยู่ศาลฮะผมจะมาลงสมัครเลือกตั้งฮะ
ตั้งอะไรกันนะ
เลือกตั้งผู้แทนแมวไงฮะ
โอ้จะเป็นเสียงของผู้แทนแมวโถแมวแต่ละตัวนี่จะต้องโกยขี้เองก่อนนะอันดับแรกนะ
โอ้ยทำไมฮะ
เอาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนไงก่อนที่จะไปช่วยเหลือใครเขานะใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะผมต้องไปช่วยเหลือประชาชนฮะ
ประชาชนแมวเนี่ยนะ
ใช่ฮะผมจะออกนโยบายไปช่วยเหลือประชาชนแมวฮะ
อ๋ออย่างแมวไม่มีบ้านอยู่ก็เอามาอยู่บ้านเราเลย
เอามาอยู่บ้านเราฮะ
ถามแม่ยัง
<laughs> ต้องถามด้วยเหรอฮะ
โอ้ เอาต้องถามด้วยมึงก็ยังอยู่กับกูเนี่ย เบอร์อะไรครับ
เบอร์วลักเทพฮะ เบอร์วลักเทพฮะ
君の虜になってしまえばきっと。
เออรักแถบแบบว่ารักเธอโอ้ตาย
เป็นไงฮะเฉียบไหมฮะ
เยี่ยม เฉียบมากเลยครับตัวเองยังเอาไม่รอดเลยเฮียเอ้ยอย่าไปเป็นผู้นำอะไรใครเขาได้แล้วรู้
ผมเป็นผู้นำได้นะฮะ
ผู้นำอะไรครับ
ผู้นำจิตวิญญาณ
ผู้นำกินขนมแมวเลียสิเออก็ดีก็ดีเหมือนกันนะถ้าเลือกเฮียนินเนี่ยนะเฮียนินเขาก็จะมีขนมแมวเลียให้กินฟรีตลอดทั้งปีใช่ไหมครับ
<laughs> ผู้นำ ใช่ฮะ
ก็มาเลือกแล้วจะไปทำอะไรเขาล่ะจะไปทำบำเพ็ญประโยชน์อะไรให้ประชากรแมวเขาล่ะ
นโยบายแรกก็คือจะต้องแจก ครีมกันแดดให้แมวดำทั่วประเทศฮะ <laughs> ผมจะได้หน้าไม่ดำฮะ
โอ้อย่าเดินหาเสียงนะสิเดินหาเสียงก็หน้าดำนะสิลูกมันต้องไปตั้งแต่เดินหาเสียงแล้ว whitening หนูน่ะ
เหรอฮะ
ครับโอ้ตายกินขนมแมวเลียก็ยังให้แม่ป้อนเลยอะครับ ขายก่อนดีกว่าลูกอย่าก่อนที่จะไปช่วยใครขายเขาก่อนลูก
เหรอฮะ
ครับ
ขนมแมวเลีย1แพ็คมี10ซองราคา45 บาทช่วงโปรโมชั่นซื้อ5แพ็คแถม5ซอง260 บาทรวมส่งถ้าใครสนใจนะฮะกาเบอร์ว่าลักเทพฮะ
ครับผม
add ไลน์ซุปตาหน้าแมวมาได้เลยฮะ
อ๋อครับ ขายก่อนดีกว่าลูกเนาะ
ขายกล่องฮะต้องมีเงินไปลงทุนฮะจะได้มีเงินไปหาเสียงฮะ
เออ เออครับซื้อ whitening ไปทาหน้าก่อนอันดับแรกอะ
<laughs> ผมเดินหาเสียงทั้งวันนะฮะเด็กเล็งฮะ
โอ้ เด็กแรงครับไม่ใช่เพาะหน้าแล้วทั้งตัวเลยเฮีย
ใช่ฮะ
เออเฮียต้องอาบแล้วมั้งอาบแล้วก็กินด้วยละลายก็อาหารเม็ดอาหารเปียกกินไปด้วย
เหรอฮะ
ครับจะได้ขาวไง
ไม่ว่าจะมีคนเลือกผมไหมฮะ
มีสิโอ้โหเอาขนมแมวเลียไปล่อเขาขนาดนี้เขาเลือกกันเป็นแถวเป็นแถบหมดแล้วเนี่ย
เหรอฮะ
ครับโอ้มันจะนักเกินแล้วคอจะหักแล้วลูกไม่ต้องหาเสียงขนาดนั้นแล้วเอาออกมาเถอะลูกเดี๋ยวคอเคส
ขอแค่ขักเยี่ยวครับ
ขอเค้ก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 กล่อง